ELEPHANT Talk Podcast Podcast ชวนคุยหนังโดยช้างแชมป์กับช้างติน
สวัสดีครับ พบกับ Elephant Talk Podcast นะครับ Podcast เพื่อคนรักหนังนะครับ วันนี้นะครับพอมาเป็น format Podcast นี่ผมขอแนะนำตัวก่อนผมช้างแชมป์นะครับ คราวนี้มาคนเดียวครับ ไม่เหมือนตอน Facebook Live ที่จะมีช้างตินด้วย แต่วันนี้นะครับพอมาคนเดียวเนี่ยก็จะเลือกหนังประเภทที่ว่าเฉพาะกลุ่มนิดหนึ่งก็คือหนังที่เอามาวันนี้ก็คือเรื่อง A Hidden Life นะครับของ Terrence Malick หนังเรื่องล่าสุดของเขาเลย โอ้โห เป็นเรียกได้ว่าเป็นหนังเรื่องที่โดดเด่นที่สุดในรอบ สิบ ปีของ Terrence Malick Terrence Malick นี่เป็นผู้กำกับชาวอเมริกันชื่อดังนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนพูดประวัตินี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าผลงานของ Terrence Malick นี่มีอะไรบ้าง แต่เอาละตอนนี้มาฟังกันก่อนครับว่า A Hidden Life เนี่ยคือหนังเกี่ยวกับอะไรครับ A Hidden Life เนี่ยเป็นเรื่องราวในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับ เมื่อฟรานซ์ เยเกอร์สแตเตอร์ ชาวไร่ในหุบเขาห่างไกลของออสเตรียถูกพลพรรคนาซีเนี่ยจับกุมตัวในข้อหาปฏิเสธการทำความเคารพท่านผู้นำหรือว่าคือการปฏิเสธการให้ฮิตเลอร์ครับที่ยกมือขึ้นแล้วก็ให้ฮิตเลอร์แบบนั้นฟรานซ์เนี่ยเขาปฏิเสธที่จะทำแบบนั้น เนื่องจากเขารู้สึกว่าเอ้ยนี่มันไม่ถูกนี่คุณมาสั่งผมได้ไงผมเป็นมนุษย์คุณคุณไม่มีสิทธินะถ้าเกิดผมไม่อยากทำเนี่ยเออคุณไม่มีสิทธิ์มาบังคับก็อันนั้นก็เป็นที่มาครับที่ฟรานซ์เขาก็ถูกจับโดยพลพรรคนาซีนะครับแล้วก็ระหว่างที่เขาถูกจับเนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ของฟรานซ์ครับว่าเขาจะรักษาเจตจำนงเสรีของตนเองคงอยู่ได้หรือไม่ ก็คือว่า เออเมื่อคุณโดนทรมานในคุกเนี่ยเอ้ยคุณจะยังแบบเข้าข้างกับ เผด็จการเข้าข้างกับฮิตเลอร์หรือเปล่าหรือว่าอุดมการณ์ของคุณจะยังแน่วแน่อยู่ คุณจะยังเลือกที่จะทำตามใจตัวเองทำตามหัวใจตัวเองอยู่แม้ความตายอยู่ตรงหน้าคุณก็ตามอ่าอันนี้คือเรื่องย่อคร่าวๆของ A Hidden Life นะครับ A Hidden Life เนี่ยเป็นหนังที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับซึ่งบันทึกของฟรานซ์ เยเกอร์สแตเตอร์ตัวจริงเนี่ยมาถูกค้นพบในอีก สามสิบ ปีให้หลังก็คือเรื่องราวเนี่ยเกิดประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ อ่าต้นๆ อีก สามสิบ ปีให้หลังก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับประมาณนี้ โดยคนที่มาค้นพบเนี่ยก็คือชาวอเมริกันคนหนึ่งที่ เขามาท่องเที่ยวในหุบเขานะครับในหุบเขาบ้านของฟรานซ์เนี่ยก็คือเป็นหุบเขาในออสเตรียแล้วก็ดันมาเจอไดอารี่ที่ถูกบันทึกโดยฟรานซ์พอดีโดยทุกวันนี้นะครับลูกของครอบครัวเยเกอร์สแตเตอร์หรือว่า ครอบครัวลูกลูกๆของฟรานซ์ เยเกอร์สแตเตอร์เนี่ยเขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับในปีเนี่ยในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเมื่อเรื่องนี้มาถึงมือมาลิกอ่าจนได้มาถึงในที่สุดเรื่องก็ได้มาถึงมือผู้กำกับนะครับก็คือ Terrence Malick เนี่ยเขาใช้เวลาถ่ายทำหนังเนี่ยเป็นถึงเวลาใช้เวลาไปแปดสัปดาห์นะครับในปี สองพันสิบหก แต่ว่าสิ่งที่มันทำให้หนังเรื่องนี้นานครับก็คือว่ากระบวนการตัดต่อของหนังครับซึ่งใช้เวลาไปเลยถึงสามปีโอ้โหก็ไม่รู้จะนานอะไรขนาดนั้นนะครับพอตัดเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วครับจากนั้นก็ส่งเข้าประกวดที่เทศกาลหนังเมืองคานส์ครับโดย ถือว่าเป็นหนังเรื่องล่าสุดของ Terrence Malick นะครับที่ไปคานตั้งแต่ The Tree of Life ก็คือตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับก็จนมาปี สองพันสิบเก้า ก็โอ้ยก็เกือบสิบปีเลยนะซึ่ง A Hidden Life เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนังที่ยาวที่สุดของ Terrence Malick อีกด้วยครับก็คือด้วยเวลา สองชั่วโมง ห้าสิบสาม นาที ลายเซ็นของ Terrence Malick เนี่ยครับมักเป็นหนังที่ พร่ำเพ้อพรรณนาถึงสภาวะความคิดความรู้สึกของตัวละครคล้ายๆการบรรยายของหนังสือครับก็คือเป็นบุคคลที่หนึ่งที่จะบรรยายความในใจของตัวเองอะอะไรประมาณนั้นโดยหนังเนี่ยก็ใช้วิธีการนั้นก็คือสิ่งที่มันทดแทนเข้ามาก็คือการใช้ voice over voice over ก็คือการพูดโดยที่อ่าจะจะจะไม่ใช่การพูดของตัวละครณตอนนั้นนะฮะแต่ว่าจะเป็นการพูดที่เหมือนแทรกเข้ามาณฉากนั้นอันนี้อันนี้เรียกว่า voice over ก็คือประกอบเข้ากับภาพที่เชื่อมโยงกันได้นะครับก็คือการใช้ voice over เนี่ยผมก็ตั้งข้อสังเกตนะว่าเอ้ยนี่อาจเป็นสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้หนังเรื่องนี้ A Hidden Life เนี่ยตัดต่อถึงสามปีเพราะหาจังหวะที่จะใส่เสียงให้มันตรงกับภาพหรือว่าอะไรทำนองนั้นอยู่นะครับซึ่งมาลิกเนี่ย เขาเป็นคนที่ชอบตั้งคำถามนะครับเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของมนุษย์อันเราจะก็จะพบสามารถพบเห็นประเด็นเหล่านี้ในหนังที่ผ่านมาของเขาได้อย่าง Badlands เนี่ยอันนี้เป็นหนังเรื่องแรกของเขาเลยนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือว่า The Thin Red Line หนังเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หรือว่า The Tree of Life ในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งหนังเหล่านี้นะครับก็จะเป็นหนังที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของมนุษย์ว่ามนุษย์มีเป้าหมายอย่างไรมนุษย์ใช้ชีวิตอย่างไรมนุษย์ต้องเจอกับอะไรมนุษย์ต้องมีปัญหาหรือว่าต้องควรตั้งคำถามอะไรอย่างไรนี่นี่คือคำถามของ Terrence Malick ก็คือเป็นลายเซ็นที่ชัดเจนมากๆของเขานะครับจากนั้นก็คือด้านงานภาพเนี่ย Terrence Malick เนี่ยหนังของเขาจะมีงานภาพที่ อ้อยอิ่งเชื่องช้าเคลื่อนกล้องช้าช้าจับภาพนิ่งๆอ่าอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งสิ่งที่ เขาเรียกว่าภาษาของภาพยนตร์ที่สื่อไปอย่างนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเหมือนเขาตั้งใจจะสื่อว่าธรรมชาติเนี่ยก็คือหนังเทเลนเนี่ยชอบชอบถ่ายภาพธรรมชาติถ่ายต้นไม้ใบหญ้าอะไรด้วยก็คือธรรมชาติเนี่ยมักจะแปรเปลี่ยนสูงส่งกว่ามนุษย์เสมอหรือว่าตัวละคร หรือว่าตัวละครอะไรต่างๆเนี่ยมักจะอยู่ภายใต้กรอบของธรรมชาติ ก็คือว่าในโลกของเราเนี่ยมนุษย์เป็นแค่สิ่งมีชีวิตกระจ้อยล่อย เป็นแค่จิตวิญญาณล่องลอยที่เล็กๆน้อยๆที่กระจ้อยล่อยเมื่อเทียบกับความใหญ่โตของธรรมชาตินะครับ ก็คืออ่าอันนี้คือสิ่งที่มาลิกเขาชอบสื่อสารในงานนะครับ ซึ่งอ่ามาถึง A Hidden Life และ A Hidden Life มันมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ในในในโครงสร้างของหนังเนี่ย A Hidden Life เนี่ยก็คือจัดเป็นหนังของ Terrence Malick ที่เล่าเรื่องเป็นเส้นตรงครับนับตั้งแต่ The New World ในปี สองพันห้า ก็คือหนังที่เป็นเส้นตรงก็คือเล่าเป็นพล็อตนะครับมีพล็อตที่ชัดเจน มีโครงเรื่องที่ชัดเจน ซึ่งหนัง หลังจาก The New World มาเนี่ยก็จะเป็นหนังที่เน้นอารมณ์เน้น cinematic ที่มันไม่ไม่เน้นพล็อตไม่เน้นตัวโครงสร้างของบทภาพยนตร์มากนัก ก็คือแล้วก็มา A Hidden Life เนี่ย Terrence ก็กลับมาสู่หนทางของการใช้พล็อตภาพยนตร์ในการเล่าเรื่องอีกครั้งนะครับ ซึ่ง A Hidden Life เนี่ยก็ เรียกได้ว่าแบ่งเป็นช่วงองค์หนึ่งองค์สององค์สามอย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็คือในช่วงองค์ที่หนึ่งเนี่ยหนังจะแนะนำตัวละครของฟรานซ์ เยเกอร์สแตเตอร์เนี่ยแล้วก็ครอบครัวของเขาแล้วก็ธรรมชาติรอบตัวของพวกเขาเอง พอมาองค์ที่สองเนี่ยฟรานซ์เขาโดนจับกุมและจากข้อหาที่ไม่ทำความเคารพท่านผู้นำในช่วงเวลานี้ฟรานซ์เขาก็ต้องเผชิญกับวิกฤตศรัทธาตั้งคำถามกับตัวเองตั้งคำถามกับพระเจ้าตั้งคำถามว่าเอ้ยสิ่งที่เราเลือกเนี่ยเราเลือกที่จะเป็นมนุษย์ที่ ที่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยเนี่ยเออมันถูกต้องแล้วใช่ไหมเออเขาก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองหรือว่าอะไรทำนองนี้นะครับส่วนองค์ที่สามเนี่ยก็จะเป็นบทสรุปของครอบครัวเยเกอร์แซตเตอร์นะครับว่าเจตจำนงเสรีของฟรานซ์ในฐานะมนุษย์เนี่ยหรือว่าธรรมชาติที่ยังคงแปรเปลี่ยนเกิดดับแม้มนุษย์จะดีหรือเลวดีหรือเลวเนี่ยก็คือหนังก็จะแสดงผ่านงานภาพ แล้วก็แสดงผ่านชะตากรรมของเยฟรานซ์เยเกอร์สแตเตอร์ที่เขาจะต้องเจอหรือว่าพฤติกรรม ในระหว่างที่เขาอยู่ในคุกเนี่ยเขาแบบ จิตใจเขาเป็นอย่างไรและเขาปฏิบัติตัวยังไงนะครับองค์ที่สามก็จะสรุปตรงนี้ให้หมดนะครับ แล้วประเด็นของหนังที่มีอยู่เนี่ยที่ทำให้หนังเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าผมอ่านงานรีวิวหรือว่างานวิจารณ์ของหลายๆคนเนี่ยเขาก็หลายๆคนเนี่ยก็จะเน้นในประเด็นนี้นะครับก็คือประเด็นการต่อสู้กับผู้มีอำนาจอ่าคนสามัญชนคนธรรมดาที่ต่อสู้กับผู้มีอำนาจที่ยืนหยัดต่อต้านความไม่ถูกต้องนะครับก็คือในหนังเนี่ยก็คือจะใช้ประเด็นเนี้ยผ่านตัวละครของฟรานซ์ที่ฟรานซ์เนี่ยเขาคิดว่าตนเองมีสิทธิ์มีเสียงที่จะเรียกที่จะเลือกนะครับขออภัยในสิ่งที่คิดว่าถูกต้องและเขาก็ต้องไม่ถูกใครบังคับด้วยเขาเป็นมนุษย์เนี่ยเออถ้าเกิดเขาไม่อินเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เลือกก็ได้นะครับแต่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งเท่านั้นอ่าผมอ่านพวกรีวิวหรือว่าบทวิจารณ์อะไรพวกนี้หลายๆท่านก็จะเน้นแค่ประเด็นนี้นะแค่การเรื่องของการต่อสู้กับผู้มีอำนาจแต่ A Hidden Life นะครับมีอยู่อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือเอ่อ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติที่ไม่แยแสความเป็นไปของมนุษย์เรียกอย่างนี้ก็ได้นะครับซึ่งซึ่งนี่เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มาลิกตั้งใจจะสื่อสารมากๆนะครับเพียงแต่ว่าประเด็นนี้มันไม่ได้สื่อสารผ่านทางตัวละครผ่านทางมนุษย์ที่อยู่ในหนังแต่ว่ามาลิกเนี่ยเลือกจะสื่อสารตรงนี้ผ่านกล้องที่ถ่ายภาพธรรมชาติรอบๆตัวฟรานซ์ก็คือในหนังเนี่ยเราจะเห็นหลายๆครั้งเลยที่ช็อตของหนังเนี่ยมันจับไปที่ภาพภูเขาจับไปที่ภาพไร่ สวนจับไปที่ภาพสัตว์เลี้ยงหรือว่า ธรรมชาติหุบเขาอะไรอย่างเงี้ยรอบๆตัวซึ่งบางทีมันดูไม่เกี่ยวกับกับตัวฟรานซ์ที่เขาที่เขาต่อสู้กับ พวกเผด็จการหรือว่าอะไรแบบนั้นซึ่งตอนแรกผมก็มาขบคิดนะเออแล้วหนังมันมันมันถ่ายภาพแบบนี้ทำไมอ๋อแล้วพอหนังจบผมก็ได้รู้ว่าอ๋อหนังเรื่องนี้นะครับสำหรับ A Hidden Life เนี่ยมีอยู่สองประเด็นซึ่งประเด็นนี้ก็คือเทอริกเนี่ยมามาลิกเนี่ยเขาก็ตั้งใจจะสื่อสารตลอดทั้งเรื่องครับผ่านงานภาพคือ ทั้งที่ไม่ดูไม่เกี่ยวข้องกับอะไรเลย ก็คือสิ่งที่มาลิกเขาต้องการจะพูดเนี่ยผมตีความว่าแม้แม้ตัวฟรานซ์เนี่ยเขาจะเป็นคนดีสักเพียงไหนหรือว่าตัวพลพรรคนาซีจะเลวร้ายอย่างไรจะแบบจับคนที่ไม่ที่เห็นต่างมายิงทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่มาลิกเขาก็ไม่ได้แยแสไม่ใช่มาลิกไม่แยแสครับแต่มาลิกเขาต้องการจะสื่อสารว่าธรรมชาติเขาเขาก็ไม่ได้แยแสความเป็นไปของมนุษย์สักเท่าไหร่คือมนุษย์ก็รักกัน มนุษย์ก็รักกันไปมนุษย์เกลียดกันมนุษย์ฆ่ากันมนุษย์ก็ฆ่ากันไปธรรมชาติก็ยังเกิดดับพระอาทิตย์ก็ยังขึ้น ในตอนเช้าแล้วก็พระอาทิตย์ก็ยังตกในตอนเย็นของวันวันนั้นอยู่ดีซึ่งนี่คือสิ่งที่มาลิกต้องการจะสื่อสารครับธรรมชาติก็ยังคงงดงามแปรผันตามฤดูกาลไปด้วยตัวของมันเองแม้มาลิกเขาจะไม่ได้ขีดเส้นเพื่อสร้างอารมณ์ให้คนดูเกลียดชังนาซีขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ชื่นชมแต่มาลิกเขาก็เออยังมีแง่มุมของการชื่นชมเรื่องราวของผู้กล้านะที่ยืนหยัดในยุคสมัยของตัวเองซึ่งไม่ยอมก้มหัวให้กับอำนาจเผด็จการหรือว่าอะไรอย่างนั้น แล้วมาลิกก็วาดภาพธรรมชาติที่สร้างสรรค์เฉยเมย เรียกว่าสร้างสรรค์เฉยเมยนะให้เราได้เห็นถึงสัจธรรมของมันโลกก็ยังคงหมุนไปมนุษย์ฆ่ากันโลกก็ยังคงหมุนไปซึ่งอันนี้ผมว่าโอ้โหมัน มันสัจธรรมมากเลยสิ่งที่มาลิกเขาเขาตั้งใจจะนำเสนอเนี่ย นะครับ อืมแล้วมาลิกเนี่ยเขาจะจับภาพตัวละครก็คือตอนนี้ก็คือเราก็จะรู้กันแล้วว่ามาลิกเขามีสองเขาจะจับภาพไปที่สองอย่างนะคือ ภาพที่หนึ่งเนี่ยคือเขาจับภาพไปที่ฟรานซ์ เยเกอร์แซตเตอร์ส่วนภาพที่สองเนี่ยเขาจับไปที่ธรรมชาติที่อยู่รายล้อมตัวละครทั้งหมดในเรื่องที่ผมพูดไปในเรื่องของสัจธรรมที่ยังคง เปลี่ยนผันไปตามฤดูกาลนะครับ ซึ่งการจับภาพของสองตัวละครที่มาลิกเลือกใช้เนี่ยคราวนี้นะครับมาลิกเนี่ยในในด้านงานภาพเนี่ย Terrence Malick ร่วมงานกับผู้กำกับกล้อง ผู้กำกับกล้องที่ เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานที่ร่วมงานกับเขาคนนี้นะครับ เพราะคนนี้ก็ชื่อว่ายอร์กวิทเมอร์อ่ายอร์กวิทเมอร์เป็นคนเป็นชาวเยอรมันนะครับ ซึ่งยอร์กวิทเมอร์เนี่ยเคยร่วมทีมกำกับภาพใน The Tree of Life แต่ว่าแต่ว่าใน The Tree of Life เนี่ยก็คือผู้กำกับภาพนี่เป็นเอ็มมานูเอล ลูเบสกีอ่าผู้กำกับภาพชาวเม็กซิกัน แต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยยอร์กวิทเมอร์เนี่ยเขามาเป็นผู้กำกับภาพให้ครับ แล้วสิ่งที่ยอร์กเขาตัดสินใจใช้ในการถ่ายภาพเนี่ยก็คือยอร์กเขาตัดสินใจถ่ายเป็นเลนส์วายฮะก็คือว่าถ่ายแล้วเราจะเห็นทัศนียภาพแบบวิวทิวทัศน์แบบกว้างๆอ่าอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่ง มาบันทึกภาพในเรื่องแล้วก็ทำให้ภาพเนี่ยมีขนาดอัตราส่วนของภาพเนี่ยก็คือ สองจุดสามห้า ต่อหนึ่ง ก็คือภาพเลนส์วายภาพกว้างนะครับว่าง่ายๆ ซึ่งเราจะเห็นภาพของธรรมชาติที่กว้างใหญ่ไพศาล รายล้อมรอบตัวละครอย่างเป็นสัญญาอย่างที่กล่าวไปในเรื่องของอธรรมชาติที่เปลี่ยนผันโดยโดยไม่ได้แยแสมนุษย์สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญที่มีความสำคัญนะครับพอๆงานภาพเลยก็คือว่าการทำดนตรีเสริมอารมณ์นะครับ ภาษาไทยผมใช้คำนี้นะ ภาษาอังกฤษเนี่ยมันมันคือคำว่า score อ่าภาษาไทยผมแปลว่าเป็นดนตรีเสริมอารมณ์นะครับ โดยผู้ประพันธ์เพลงหรือว่า composer ที่มาทำให้หนังเรื่อง A Hidden Life เนี่ยก็คือ โอ้ชื่อดังเลยครับ ก็คือเจมส์นิวตันฮาวเวิร์ดนะครับ ซึ่งเจมส์เนี่ยเขาหาแรงบันดาลใจในการทำสกอร์หนังเรื่องนี้ ผมไปอ่านแล้วก็แปลกดีนะ ก็คือว่าเขาหา inspiration เนี่ยมาจากเสียงระฆังของโบสถ์เสียงกระดิ่งของวัวและแกะในฟาร์มอะไรแบบนั้น แล้วก็เสียงจากโรงเลื่อยไม้อะไรทำนองนั้นนะครับ คือจะมีบรรยากาศของความเป็น country ที่ที่เป็น inspiration ในการทำสกอร์ของเขาผมว่าก็แปลกดีนะ ถ้าเกิดใครได้ดูเนี่ยลองลองไปฟังกันได้นะครับว่าอาจจะได้ได้ ริมรสอารมณ์ของ เจมส์นิวตันที่เขาตั้งใจจะสื่อสารแบบนั้นหรือ หรือเปล่านะครับ แล้วก็ไอ้สกอร์ที่เจมส์นิวตันฮาวเวิร์ดเนี่ยเขาเขาสร้างมาเขาใส่ในหนังมาเนี่ยมันทำให้หนังเรื่องนี้มีสกอร์ที่ให้ความรู้สึกที่งดงามนะครับให้ความรู้สึกที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ จนในบางทีเนี่ยสกอร์เนี่ยมันแทบจะกลายเป็นเสียงเดียวกับเสียงบรรยากาศโดยรอบ ในเรื่องเลยอย่างนั้นนะครับ ก็คือเป็นโอ้โหเป็นเสียงธรรมชาติ เป็นเสียงต้นไม้ไหว เป็นเสียงลมพัด เป็นเสียงหญ้าไหวอะไรอย่างนั้นนะเป็นเสียงสายน้ำไหลโอ้โหคือจะกวีขนาดนั้นเลยนะครับ ซึ่ง การเล่นน้อยนะครับ ผมมองว่าเจมส์นิวตันฮาวเวิร์ดใส่สกอร์แบบมีความมินิมอลเนาะการเล่นน้อยแต่เล่นลินเล่นเนียนในงานเนี่ยของเจมส์นิวตันฮาวเวิร์ดเนี่ยขับอารมณ์ของประเด็นหนังเนี่ยได้อย่างน่าชื่นชม และน่าและน่าเห็นใจได้ในขณะเดียวกันนะครับ คือสกอร์มันยิ่งเสริมแบบความมันยิ่งเสริมสองประเด็นอย่างที่เราว่ากันไปก็คือประเด็นของการที่มีสามัญชนธรรมดาต่อสู้กับ ต่อสู้กับผู้มีอำนาจแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นของธรรมชาติที่ไหลเวียนผันเปลี่ยนไปนะครับซึ่งอันนี้โหเข้ามากมีความเป็นเขาเรียกเป็นเป็น truth เป็นสัจธรรมอะไรบางอย่างมากๆเลยนะครับซึ่ง A Hidden Life เนี่ยผมก็มาสรุปผมก็มาสรุปได้ว่า A Hidden Life เนี่ยเป็นงานที่ขับเคลื่อนสู่ความเป็นศิลปะจริงๆนะครับเพื่อ เพื่อพัฒนาจิตใจอย่างแท้จริงก็คือ Hidden A Hidden Life เนี่ยเขาจะไม่ ไม่ไปโทษนาซีอะไรแบบนั้นว่านาซีมันเลวนาซีมันแบบโอ้โหมันน่าเกลียดน่ากลัวมากแต่ว่าเขาสร้างให้ตัวละครของฟรานซ์ เยเกอร์สแตเตอร์เนี่ยเป็นคนดีเป็นคนที่แบบ มนุษย์มันมันมันเมื่อมาถึงจุดหนึ่งนี่มันคือขีดจำกัดมันคือไม่ใช่ขีดจำกัดครับมันคือขีดสูงสุดของมนุษย์ที่เราสามารถจะไปได้ถึงอ่ะคือนี่คือสิ่งที่มาลิกเขาตัดสินใจฝากไว้นะครับทั้งแล้วก็เรื่องที่พูดถึงมนุษย์กับเจตจำนงเสรีนะครับธรรมชาติอันเป็นสัจธรรมรวมไปถึงการบันทึกยุคสมัยวิธีคิดของผู้คนในช่วงเวลานั้นด้วยนะครับซึ่งโดยรวมเนี่ยโดยสรุปแล้วก็ทำให้งานชิ้นนี้มันมันครบถ้วนแล้วก็เต็มไปด้วยทั้งสาระบันเทิงแล้วก็เนื้อหาหนักๆที่มันมาอยู่ด้วยกันนะครับอันเป็นส่วนสำคัญซึ่งผมว่า ถ้าเกิดใครได้ดู A Hidden Life เนี่ยก็คงจะ เรียกว่า เจอศิลปะที่เยียวยาจิตใจผมใช้คำนั้นเลยนะเป็นศิลปเป็นศิลปะที่เยียวยาจิตใจมากๆคือเป็นภาพยนตร์และมันเหนือชั้นกว่าภาพยนตร์ขึ้นไปอีกคือ Terrence Malick เนี่ยยกระดับให้ภาพยนตร์แล้วหนัง A Hidden Life เนี่ยผม ไปดูในอ่าเฮาส์สามย่านไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับซึ่ง ความเป็นโรงภาพยนตร์เนี่ยความเป็นความเป็น atmosphere ความเป็นบรรยากาศของโรงภาพยนตร์เนี่ยมันก็ช่วยเหมือนว่ามันมีความขลังอ่ะมันทำให้เราเห็นภาพที่มันใหญ่ๆมันทำให้เราได้ยินเสียงดนตรีเสียงสกอร์ของเจมส์นิวตันฮาวเวิร์ดที่มันโอ้โหมันมันขนลุกแล้วผมพอผมดูเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอ้โหผมอิ่มมากๆกับกับ A Hidden Life แล้วก็ โอ้ผมตื้นตันมากๆกับสิ่งที่ Terrence Malick เขาตั้งใจฝากไว้ในหนังเรื่องนี้นะครับก็สำหรับ A Hidden Life ครับวันนี้ก็มารีวิวกันให้ฟังนะครับตอนนี้ก็จบแล้วครับแล้วก็ หากมีอะไรหากมีหนังเรื่องไหนที่น่าสนใจอีกผมก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Elephant Talk ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับรักช้างน้อยๆแต่รักช้างนานๆครับวันนี้ช้างแชมป์นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังครับสวัสดีครับ